ครับถวายความเคารพนะครูบาอาจารย์นิสิตนะตลอดถึงพระนิสิต นะที่เข้ามาเรียนในรายวิชา นะกรรมฐาน นะ <coughs> ซึ่งวิชากรรมฐานนี้ก็มีประวัตินะแล้วก็มีความเป็นมานะเดี๋ยว นะจะได้ชี้แจงในส่วนของขอบข่ายเนื้อหารายวิชา นะให้เราทั้งหลายได้รับรู้แล้วก็เข้าใจ นะถึงวัตถุประสงค์ของการเรียนรู้ นะในแต่ละบท นะซึ่งในแต่ละบทเนี่ยนะก็จะมี นะความเชื่อมโยงนะระหว่างกันถึงกัน นะในเบื้องต้นนี่ก็จะศึกษาประวัติความเป็นมาและวิวัฒนาการ นะการที่จะมีวิปัสสนากรรมฐานได้ในสมัยพุทธกาล แล้วก็ ในสมัยพุทธกาลหลังพุทธกาล นะตลอดถึงรูปแบบนะของการปฏิบัตินะในประเทศไทยปัจจุบันนี้ นะปัจจุบันนี้นี่ประเทศไทยนะมีการปฏิบัตินะตั้งแต่พุทธกาลเป็นต้นมานะแล้วก็สมัยพุทธกาล แล้วก็หลังพุทธปรินิพพานแล้วก็มาถึงประเทศไทยในปัจจุบันนี้เราจะเห็นได้ว่า นะในส่วนของรายวิชานี้เนี่ยมันจะเชื่อมโยงนะเชื่อมโยงตั้งแต่ นะอดีตมานะจนถึงปัจจุบันนี้ ส่วนใน นะการปฏิบัติกรรมฐาน ในตอนพุทธกาลเนี่ย ครั้งพุทธกาลเนี่ยจะมีการปฏิบัตินะในรูปแบบของสมถกรรมฐาน นะมากกว่าวิปัสสนากรรมฐาน นะซึ่งสมถกรรมฐานเนี่ยมันพูดถึงเรื่อง นะ รูปฌานสี่อรูปฌานสี่นะในรายละเอียดเนี่ยเราค่อยไปศึกษาแล้วก็เรียนรู้เพิ่มเติม นะในส่วนของรายละเอียดเพิ่มเติม นะซึ่งจะพูดในตรงนี้เนี่ยก็ใช้เวลาพอสมควร นะแล้วก็กรรมฐานสมัยพุทธกาลเนี่ยนะพุทธกาลมันจะพูดถึงเรื่องของ นะปัญญาหรือว่าเรื่องของวิปัสสนา นะเราจะเห็นได้ว่าในเรื่องของปัญญาหรือวิปัสสนา นะก็จะมีสภาวะ ซึ่งในรายละเอียดนะต่างๆค่อยไปเรียนในบทถัดไป นะนี่คือเรื่องของ ครั้งพุทธกาลนะครั้งพุทธกาลก่อนพุทธกาล นะที่เราจะได้ศึกษาแล้วก็เรียนรู้นะในรายวิชานี้ นะซึ่งในส่วนของครั้งที่พระพุทธเจ้าของเรานะได้ทรง นะเสด็จ อุบัติขึ้นในโลกแล้วเนี่ย นะจนมีพระชนมายุนะที่ นะพอเข้าบวชศึกษาแล้วก็เรียนรู้ นะก็ท่านก็จะไปศึกษาทั้งนะสมถะด้วยแล้วก็วิปัสสนากรรมฐานด้วย อันนี้เราจะเห็นได้ว่าในครั้งก่อนพุทธกาลอาราธดาบทอุทกดาบส นะซึ่งเป็นอาจารย์นะก่อนหน้าที่พระพุทธเจ้าของเราจะตรัสรู้เนี่ย นะท่านก็เรียนทั้งสองอาจารย์ทั้งอารา อุทกดาบสอาราธดาบสเนี่ยนะไปเรียนศึกษาในส่วนของสมถะ นะจนสำเร็จ นะทั้งสมาบัตินะต่างๆ แล้วก็ยังไม่มีความอิ่มในพระทัย นะยังไม่มีความอิ่มหรือว่ายังมีความ คิดว่ายังไม่ใช่ทาง นะก็ทรงหลีกออกจาก นะสองอาจารย์ขอหลีกออกไปปฏิบัติศึกษาโมกขธรรมต่อ แต่อาจารย์ก็พยายามที่จะให้สิทธัตถะเนี่ยนะได้ นะอยู่แล้วก็ช่วยท่านสอน นะครั้งนั้นพระเจ้าชายสิทธัตถะซึ่งบวชใหม่นี้ก็ไปศึกษาในลัทธิต่างๆนะจนไปศึกษา นะในส่วนของการทรมานตน นะการทรมานตนถึงขั้น นะสูงสุดไม่มีใครที่จะเท่าเทียม นะในสมัยนั้นนะเราจะเห็นได้ว่าในส่วนของการบำเพ็ญทุกขกิริยาเนี่ย นะท่านก็บำเพ็ญสูงสุด นะมากกว่า นะถ้าเราศึกษาแล้วก็เรียนรู้ก็จะทำให้เราเนี่ยได้เข้าใจ นะประวัติความเป็นมาของนะพระพุทธเจ้าของเราและแนวทางปฏิบัตินะของท่านอย่างชัดเจน นะกรรมฐานสมัยหลังพุทธกาลเนี่ย นะการปฏิบัติ นะในสมัยครั้งพุทธกาล หลังพุทธกาลมานะก็จะมีทั้งวิปัสสนาเจือสมถะอยู่เหมือนกันนะทั้งวิปัสสนาแล้วก็เจือสมถะ แล้วก็ในเชื่อมโยงมาถึงในยุคปัจจุบันของประเทศไทยเราเนี่ย นะการปฏิบัติในประเทศไทยเนี่ยก็จะ มีแนวการปฏิบัตินะที่เราเห็นหลักๆก็คือ พุทโธ นะแนวการปฏิบัตินะบริกรรมภาวนาพุทโธ นะแล้วก็ในแนวปฏิบัติของนะการปฏิบัติพองหนอยุบหนอนะแนวการปฏิบัติของการเคลื่อนไหว นะแนวการปฏิบัติของวิชาธรรมกายแล้วก็แนวการปฏิบัติอานาปานสติ นะใน5สายของการปฏิบัติของประเทศไทยเนี่ยนะก็จะมี นะคณะสาวกหรือว่าผู้ปฏิบัติทั้งฝ่ายนะฆราวาสแล้วก็ฝ่ายบรรพชิตเนี่ยนะก็ได้ปฏิบัติ ซึ่งในแนวทางของการปฏิบัติของนะการภาวนาพุทโธพองหนอยุบหนอเคลื่อนไหว นะหรือว่านะ วิชาธรรมกายนะตลอดถึงอานาปานสติเราจะเห็นได้ว่า ในแต่ละ นะสายของกรรมฐานนะก็จะมีครูบาอาจารย์อย่างสายพุทโธ นะสายกรรมฐานพุทโธนี้ก็จะมีหลวงปู่มั่น นะหลวงปู่มั่นซึ่งเป็น นะผู้ที่ นะได้รับนะการปฏิบัตินะจากพระอาจารย์เสา นะกันตสีโลซึ่งเป็นอาจารย์ของนะหลวงปู่มั่นอีกทีหนึ่งแล้วก็ได้ปฏิบัติต่อๆกันมาอันนี้คือคร่าวๆในส่วนของการปฏิบัติสายพุทโธ นะแนวทางปฏิบัติก็คือดูลมหายใจนะดูลมหายใจหายใจเข้าพุทหายใจออกโธนะก็คือเป็นการบริกรรมภาวนา นะบวกกับลมหายใจนั่นเอง อันนี้ก็เดี๋ยวในรายละเอียดเราเข้าไปสู่ในกระบวนการนะลึกเข้าไปอีกนะครับ นะส่วนในการปฏิบัติแบบสายพองหนอยุบหนอเนี่ย ก็เป็นสายปฏิบัติ นะของการภาวนา นะซึ่งมีจุดกำเนิดที่เรานำมาใช้นี่ก็คือมหาศรีสยดอ นะที่ประเทศ พม่าหรือว่าเมียนมา นะได้นำ นะศิษย์นะจาก กรุงเทพมหานครวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์เนี่ยไปปฏิบัติในครั้งนั้นก็คือขอนะเอ่ยนามท่านหลวงพ่อเจ้าคุณโชดก นะหลวงพ่อเจ้าคุณโชดกนะก็ไปปฏิบัติ นะที่สำนักมหาศรีสยดอ นะเสร็จแล้วจึงนำกรรมฐานนะจากนะพม่าเนี่ย นะในการกำหนดรู้พองหนอยุบหนอเนี่ยนะมาปฏิบัติที่ประเทศไทยนะเริ่มต้นก็ที่วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์กรุงเทพมหานคร นะที่คณะห้า นะในการปฏิบัติก็ใช้บริกรรมนะบวกกับอาการ นะคำบริกรรมก็คือพองหนอยุบหนอ นะส่วนจุดที่เน้นลงไปก็คือการดูอาการ นะอาการพองอาการยุบ ในอาการพองในอาการยุบเนี่ยเขาก็พูดถึงเรื่องของ กิริยาบถย่อย นะซึ่งเป็นการ นะเคลื่อนตัวของกระบังลม การหดตัวของกระบังลม นะแล้วก็นำมาเป็นนะบทของกรรมฐาน นะส่วนที่เราจะไปดูก็คือดูที่อาการ ส่วนคำภาวนานั้นเป็นตัวช่วย นะภาวนาไปจนเห็นการเกิดดับของรูปนาม เห็นการเกิดดับของสภาวะต่างๆตรงนี้แหละนะก็คือในเรื่องของอาการพองหนอยุบหนอส่วนในรายละเอียดเดี๋ยวเราค่อยไปลงลึกกันว่านะ มันมีความเป็นมาอย่างไรในเรื่องของการปฏิบัติตรงนี้และเราจะกำหนดอย่างไรนะจึงจะสามารถเห็นสภาวะที่ปรากฏจริงของสภาวะของธรรมชาติ นะในส่วนของแนวทางปฏิบัติ นะการเดินจงกรมการเดินจงกรมการนั่งสมาธินะก็จะมีแบบแนวในการปฏิบัตินะไม่ว่าจะเป็นการเดินจงกรมระยะที่1นะระยะที่2ระยะที่3ระยะที่4ระยะที่5ระยะที่6นะซึ่งเป็นการแบ่งนะแบ่งชั้นของการปฏิบัติตามสภาวะ ของโยคีนะก็คือผู้ปฏิบัตินั่นเองนะผู้ปฏิบัติก็จะใช้คำว่าโยคี นะหรือโยคาวจร นะที่เป็นผู้ปฏิบัติสติปัฏฐาน4ตรงนี้ นะนำเอาหลักของสติปัฏฐาน4มาประมวลนะประมวลเข้ากับนะการปฏิบัตินะในแนวของพองหนอยุบหนอ นะการยืนการเดินการนั่งการนอนก็อยู่ใน นะในส่วนของกิริยาบถใหญ่หรือว่าอิริยาปถบพะนะในส่วนของกิริยาบถใหญ่แล้วก็ยังมีส่วนของอิริยาบถย่อย นะก็คือสัมปชัญญะบพระ นะในส่วนนี้แหละนะก็เป็นส่วนที่สำคัญที่จะต้องเชื่อมโยงกับนะการปฏิบัติ ส่วนในการปฏิบัติในแนวแบบเคลื่อนไหวเนี่ย นะในแนวแบบเคลื่อนไหว นะก็จะมีการปฏิบัตินะการเคลื่อนไหวกาย นะซึ่งครูบาอาจารย์ นะที่ นำหลักการตัวนี้มาใช้ก็คือหลวงปู่เทียน นะจิตตสุโภ นะซึ่งเป็นผู้ที่ นะ นำการปฏิบัติแบบนี้มาใช้ แบบนี้ก็คือการดูนะรูปนามเช่นกัน นะเคลื่อนไหวกายการดูรูปนามนะก็ถูกต้องตามหลัก นะในส่วนของสัมปชัญญะบัพพะเหมือนกัน อันนี้ก็เป็น ไม่เน้นบริกรรมนะไม่เน้นบริกรรมแต่เน้นการดู นะรูปนามที่ปรากฏ นะในกรรมฐานแบบนี้ก็มีแนวการปฏิบัติในการสร้างจังหวะมือ นะในการสร้างจังหวะมือการเคลื่อนไหว อิริยาบถนะต่างๆให้รู้เห็นตามสภาพความเป็นจริง นะไม่ว่าจะเป็นการนะยืนเดินนั่งนอนนะก็จะเป็นลักษณะ นะของการปฏิบัติในแนวเคลื่อนไหว นะอีกกรรมฐานอีกแบบหนึ่งก็คือกรรมฐานเรื่องของ วิชาพระธรรมกาย นะซึ่งพระเดชพระคุณ นะในช่วงนั้น นะก็หลวงปู่สดนะจันทสาโรหรือว่านะ หลวงพ่อวัดปากน้ำนะที่เรารู้จักกัน ก็ได้นำนะการปฏิบัติ นะการปฏิบัติซึ่งเราใช้อาโลกสิณนะอาโลกกสิณนะซึ่งเป็นกสิณนะมาบริกรรมภาวนาเป็นพุทธานุสติ แล้วก็ระลึกถึงองค์กสิณนะระลึกองค์ศีลภาวนาสัมมาอรหังสัมมาอรหังอันนี้ก็คือเป็นตัวบริกรรมภาวนาแล้วก็จิตอยู่กับ ดวงแก้วนะดวงแก้วหรือว่าแสงสว่างที่เกิดขึ้น นะก็ภาวนาไปเรื่อยๆบริกรรมไปเรื่อยๆ นะตั้งแต่บริกรรมนิมิต นะอุคคหนิมิตปฏิภาคนิมิตนะตามลักษณะนะของดวงกสิณที่เกิดขึ้นฉะนั้นในส่วนของการปฏิบัติในแนวปฏิบัติลึกๆนะเดี๋ยวเราค่อยไปเจาะ นะเจาะลึกนะเพราะว่าเนื้อหานะของวิชาพระธรรมกายนี้ก็มีเนื้อหาที่เชื่อมโยงกัน นะหลายๆข้อมูลนะครับ ในส่วนของในรายกรรมฐานส่วนอานาปานสติ อานาปานสติเนี่ย นะซึ่งผู้ที่ นำการปฏิบัติตรงนี้มานี่ก็คือ นะหลวงพ่อพุทธทาสนะที่เรารู้จักกัน นะใช้อานาปานสติในส่วนของมหาสติปัฏฐานสี่นี่ก็พูดถึงเรื่องของอานาปานสติ นะที่ เราศึกษาอยู่ก็อยู่ในหมวดของกายานุปัสสนาซึ่ง อยู่ในหัวข้ออานาปานสติในหมวดของกายนะหลวงพ่อพุทธทาสนะท่านก็นำตัวนี้นะมาใช้ในการปฏิบัติอานาปานสตินะดูลมหายใจเข้าออกนะถ้าเราดูตาม การปฏิบัติแล้วก็คือการปฏิบัติตามมหาสติปัฏฐานสี่หรือว่าการเดินมรรคนะเพราะว่า ในอานาปานสติเนี่ยเขาท่านยังแบ่งย่อยลงไปก็คือในหมวดของกายนะพูดถึงส่วนนี้คือหมวดของกายพูดถึงส่วนนี้คือหมวดของเวทนา พูดถึงส่วนนี้ก็คือหมวดของจิตพูดถึงส่วนนี้ก็คือ หมวดของธรรมฉะนั้นในอานาปานสติเนี่ยมันจะมีอยู่ทั้ง16ขั้นตอนใน16ขั้นตอนนี้ท่านก็จะแบ่งย่อยลงไปหมวดกายหมวดเวทนาหมวดจิตแล้วก็หมวดธรรม นะนี่คือแนวทางการปฏิบัตินะของหลวงพ่อพุทธทาสหรือว่าอานาปานสติ นะฉะนั้นนิสิตนะจะเห็นได้ว่านะในส่วนของการกำหนดรู้เนี่ยถ้าเราจะสรุปร่วมยอด ลงเลยว่านะในสายทั้ง5เนี่ย นะสายทั้ง5เนี่ย บุคคลใดโยคีใดที่มีความประสงค์อยากปฏิบัติในแนวนี้ นะทั้ง5สายแหละพุทโธ พองหนอยุบหนอสัมมาอรหัง นะไหวนิ่งนะหรือว่าเคลื่อนไหวเนี่ย นะอานาปานสติ นะก็สามารถที่จะนำไปปฏิบัติแล้วก็ต่อยอด นะซึ่งแต่ละอย่างเนี่ยก็จะมีเส้นทางในการปฏิบัติเพื่อมุ่งตรง นะสู่มรรคผลนิพพานเช่นกัน นะสรุปร่วมยอดว่า นะจะเป็นสมถะก็ดีวิปัสสนาก็ดี เราจะเห็นว่าถ้าสมถะเนี่ยมองง่ายๆ นะสรุปว่าถ้าแนวทางการปฏิบัติสมถะมันก็คือไม่เห็นพระไตรลักษณ์ไม่เห็นอนิจจังไม่เห็นทุกขังไม่เห็นอนัตตานะนี่คือในส่วนของการปฏิบัติที่เป็นสมถะอารมณ์ แล้วเขามีอะไรเป็นอารมณ์สมถะนะมีนิมิตเป็นอารมณ์คำว่านิมิตก็คือเครื่องหมายนั่นเองนะเครื่องหมายต้องใช้กสิณเป็นต้นนะใช้องค์ภาวนาเป็นต้นนะนี่คือลักษณะของ นะสมถกรรมฐานปฏิบัติได้สูงสุดถึงไหนนะปฏิบัติได้สูงสุดก็ถึงสมาบัติ8นะนี่คือ ฝ่ายทางสมาธิหรือว่าสมถะ นะถ้าใครนะปฏิบัติในส่วนของ นะในส่วนของการปฏิบัติตรงนี้ปฏิบัติไปแล้วมันจะไม่เห็นไตรลักษณ์นะไม่เห็นอนิจจังไม่เห็นทุกขังไม่เห็นอนัตตา แต่ก็สามารถพัฒนาได้สูงสุดถึงสมาบัติ8แล้วก็เป็นบาทฐานนะเป็นบาทฐานของวิปัสสนาได้เรียกว่า สมถยานิกะ ในส่วนของวิปัสสนาภาวนาเนี่ย เราจะเห็นได้ว่าวิปัสสนาภาวนา เป็น <coughs> เรื่องของปัญญานะเป็นเรื่องของปัญญา นะเขามีอารมณ์ก็คือรูปนามนะมีความแตกต่างละ นะสมถะเขาจะมีนิมิตเป็นอารมณ์แต่ว่าพอมาถึงวิปัสสนาเนี่ยเขาจะมีรูปนามเป็นอารมณ์นะรูปนามก็คือขันธ์ห้าของเราเองนะรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็คือขันธ์ทั้งห้าย่อเหลือสองก็คือรูปกับนาม เราใช้สติกำหนดรู้รูปนามที่ปรากฏอยู่บ่อยๆจนทำให้เห็นพระไตรลักษณ์นะเห็นการเกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับไปอนิจจังทุกขังอนัตตาพอเราเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาแล้วจิตของเราก็จะปล่อยวางนะเมื่อจิตของเราปล่อยวางก็เราก็สามารถที่จะแตะหรือว่าสัมผัสนะกระแสของพระนิพพานได้อันนี้ก็คือนะเราจะเห็นได้ว่าความต่างระหว่างสมาธิ นะหรือก็ตัวสมถะ แล้วก็ ปัญญาตัววิปัสสนา นั่นก็จะมีความแตกต่างกันส่วนในเนื้อหารายละเอียด <coughs> เราจะไปเรียน ในบทต่อไป นะซึ่งความละเอียดก็จะมีนะเพิ่มเติมตามเนื้อหานะที่เราจะเรียนขอบข่ายเนื้อหาในรายวิชาฉะนั้นในวันนี้นะก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อน นะเดี๋ยวในสัปดาห์หน้านะเราจะเริ่มเรียนในบทต่อไปนะขอถวายความเคารพเพียงเท่านี้ครับ